เลื่อนประชุมบอร์ดเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ตออกไปก่อน คาดจะมีการประชุมอีกครั้งหลังครม.สัญจรจังหวัดระนอง นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เผยถึงกำหนดการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ในช่วงบ่ายวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมในวันนี้จะเลื่อนออกไปก่อน คาดว่าจะมีการประชุมจากครม.สัญจรที่จังหวัดระนองแล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ได้มีการนัดประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่บ่ายวันนี้ โดยมีนายภูมิธรรมเป็นประธานการประชุม แทนนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งติดภารกิจเดินทางเข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้ประเมินว่าบอร์ดเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่จะมีการหารือเกี่ยวกับรายละเอียดหนังสือตอบกลับความคิดของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา กรณีที่รัฐบาลจะออกร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เพื่อนำมาใช้เป็นแหล่งเงินในการดำเนินโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าจะมีการประชุมอีกครั้งในวันที่เท่าไหร่ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ